สวัสดีครับ พบกับผม Ace Vaper อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาตอบโจทย์หนึ่งที่มีคนขอกันมาเยอะ นั่นก็คือเรื่องของการตั้งค่า DNA โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนภาพ เปลี่ยนธีม เปลี่ยนสีต่างๆ นานา เดี๋ยวเรามาลองทำกัน เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปเนี่ยจะมีลิงก์ให้ 2 ตัว ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้าเว็บของเขาเรียกว่า Evolv DNA Forum ซึ่งตรงนี้คุณเริ่มจากตรงนี้ก่อน โดยการเข้าไปเลือกภาพเลือกธีมที่น่าสนใจ อันนั้นเป็น step แรก และเดี๋ยว step ที่ 2 จะต้องลงโปรแกรมชื่อ Escribe เป็นของ Evolv เช่นกัน เรามาดูหน้าจออันแรกก่อน อันแรกเนี่ยเราเน้นเอาเรื่องของ DNA 75 กับ 250 แล้วก็ 100C ก็ใช้ได้ด้วยนะ มันก็จะมีอย่างนี้เลย หน้าต่างๆ มีทั้งหมด 1,000 กับ 5 ไฟล์ เยอะมากๆ มี 41 หน้าด้วยกัน ก็ลองไล่ดู ไปเจอตัวไหนที่ชอบหรือเปล่า นี้ผมไล่แบบเร็วๆนะถ้าไม่เจอก็คลิก 2 ก็แบบทั่วไปใช้เป็นกันอยู่แล้วเนี่ยมีนกฮูก มี BM มีอะไร โอ้เยอะแยะเลย เข้าไปเลือก ต้องมีสักอันที่ถูกใจ อันนี้ก็น่าสวย 3 ต่อไปก็ได้ แล้วก็เลือกเก็บเอาไว้เรื่อยๆได้ อย่างถ้าเผื่อชอบ เอ๊ะ สงสัยข้างในจะเป็นยังไงก็คลิกเข้าไปดู พอคลิกไปปุ๊บ มันจะมีเป็นอย่างนี้ เราก็คลิกเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง สามารถคลิกไปคลิกมาได้ หน้าจอหลักเป็นแบบนี้ เข้าไปข้างในจะเป็นแบบนี้ สีเป็นแบบนี้ พอใจไหม เมื่อชมภาพเสร็จกากบาทออก ถ้าชอบตัวนี้ เราอันดับแรกเราต้องจำ Concept 2 Circuit Download this file กดดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้มาให้ อันนี้ผมดาวน์โหลดไปเยอะมากแล้ว แต่เราต้องจำชื่อ Concept 2 Circuit นี้เอาไว้ น่าจะยังไม่ได้โหลด มีแต่ Orbit ยังไม่มี Circuit <laughs> อ่ะ ก็กด Save แต่ต้องจำไว้ให้ดีๆนะว่าเราโหลดเอาไว้ที่ไหน เพราะเดี๋ยวจะต้องดึงเอามาใช้ ก็กด Save ไป มันก็จะ save เรียบร้อย จากนั้นก็ทำอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือไปลงโปรแกรม Escribe ให้เรียบร้อย เมื่อลง Escribe เสร็จจะเปิดมาเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นโลโก้แบบนี้อยู่ เราก็ดับเบิลคลิก ก็เป็นหน้าว่างๆ อย่างนี้ขึ้นมาก็ไม่ว่างเท่าไหร่ ในนี้ก็จะมีพวก setting ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น DNA 60 60 จอเล็ก 75 75 จอสี 100 จอสี 200 250 250 สี DNA Go Go Screen แล้วก็ Reflex หรือว่าสามารถไปเปิด setting ถ้าเราไปหาไฟล์มาได้ก็ไปเปิด setting จากตรงนี้มาได้ จากนั้นแนะนำว่าอันนี้มี DNA เอาตัวนี้มาเป็นตัวอย่าง คือตัวนี้ ZQ รูเสียบอยู่ข้างหน้า ให้ใช้สายที่เขาแถมให้มาให้เสียบไปปุ๊บ จะได้ยินตึงตึงตึงเห็นไหมแล้วก็หน้าจอตรงนี้มีขึ้นมาแล้ว เราก็กดโอเคอ้ออีกนิดหนึ่งก็คือเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้อันนี้ผมไปเปลี่ยนชื่อเป็น ZQ75C แล้วกดโอเคไปเนี่ย เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ พิมพ์ อะไรก็ได้เข้าไป แล้วแต่ใจเราเลย ถ้าใครที่มี DNA หลาย ๆ ตัวก็ตั้งชื่อไปเลย แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดโอเคอีกทีหนึ่ง มันก็จะดาวน์โหลด setting จาก mod ของเราดึงจากเครื่องเราลงไป ขึ้นมาเป็นหน้าพวกนี้ อันนี้ก็คือ general ก็คือทั่วไป ในนี้สามารถไปตั้งค่าโปรไฟล์ต่างๆ ได้ โหมด Kanthal โหมดวัต วัต boost นิกเกิล200 ไทเทเนียม SS 316 SS 430 หรือโหมด Replay ก็สามารถตั้งได้หมดแล้วก็ไปตั้งค่าพวก boost on off ตั้งค่าวัตวัสดุ เยอะแยะไปหมด ไปลองเล่นดู แต่ว่าที่น่าสนใจหลาย ๆ คนอาจจะสนใจก็คือเรื่องของธีม อันนี้เป็นธีม basic เราสามารถนี่เอาเมาส์ไปดู มันก็จะวิ่งได้ วิ่งชาร์จอยู่เป็นยังไง ซึ่งมันจะตรงกับหน้าจอนี้ จะตรงกับตรงนี้พอดี สามารถเข้าไปเป็น theme designer ไปออกแบบไปโหลด อะไรต่างๆ มาเติมเปลี่ยนสีเปลี่ยนตัวหนังสือ สกรีน เปลี่ยนไฟ indicator light เปลี่ยนภาษาต่างๆ นานาวิธีการทำพวกวันที่เดือนปีเครดิตให้ใส่ไปก็ได้ เรากลับมาที่ appearance ทีหนึ่งก่อน แต่วิธีที่ง่ายๆที่สุดก็คือโหลดธีม ครั้งแรกคุณต้องไปหาก่อนว่าคุณเซฟเอาไว้ในไฟล์ไหนใต้ Drive อันไหน เมื่อคลิกเข้ามาก็จะเจอ อันนี้พอทำครั้งต่อๆไปเนี่ย ผมทำไว้หลายครั้งแล้ว มันก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัติ เมื่อกี้เราก็จะเป็นตัวนี้ Concept 2 Circuit กด Open ปุ๊บ ภาพขึ้นมาแล้ว แต่หน้าจอตรงนี้ยังเป็นของเดิม เราต้องเข้าไปที่ Upload Setting to Device ตรงนี้ กดปุ๊บ มันก็จะ วิ่ง ตรงนี้ก็จะขึ้นหน้าจอไว้ให้ว่า Upload Settings แล้วเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกัน นี่ มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ ช้านิดนึง ปึ๊บ เห็นไหมว่าหน้าจอนี้เปลี่ยนละ เปลี่ยนไปเหมือนกับหน้าจอที่เห็นอยู่ด้านบนเลย คือจะตรงกับตรงนี้เลย นี่หน้าจอนี้ ทีนี้สมมุติว่าอะ ธีมต่างๆ เราว่าเราโอเคละ แต่เราอยากจะเปลี่ยนรูปแล้วก็เข้าไปที่ theme designer กดเข้าไปปุ๊บ เนี่ย กดทีเดียวเลย กดตรงนี้ก็ได้ กดโหลดก็ได้ กดปุ๊บเข้าไป แล้วอาจจะเตรียมรูปไว้ ซึ่งรูปเนี่ยให้ความกว้างเป็นครึ่งหนึ่งของความสูง แต่ส่วนใหญ่ประมาณแค่นี้กำลังสวย ก็ผมอาจจะเอาตัว Hump Mountain แล้วก็กด Open ภาพนี้ก็จะขึ้นมา หน้าจอนี้ยังเป็นอย่างของเดิมอยู่ เราก็กด Apply ไปทีหนึ่งก่อน มาดูมันดูดี อันนี้ยังเหมือนเดิม ก็เช่นเคยกด Upload device to set Upload setting to device ไม่ใช่ <laughs> นี่มันก็จะวิ่ง ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่า upload settings ก็จะวิ่งไป แล้วก็พอขึ้นถึง 100% ปุ๊บ นี่มาแล้วเห็นไหมเปลี่ยนสีละ 1 2 3 4 5มันก็จะเหมือนกับที่เห็นอยู่ตรงหน้าจอเลย เปลี่ยนได้เรื่อยๆ แล้วก็โหลดธีมได้อีก แล้วกลับไปไม่ชอบ หรือว่าเอา Orbit กด Open มาOrbit นี่ก็สวยก็กด Upload Setting to Device สีมันก็สวยดีอันนี้ เสร็จแล้วมาแล้วเห็นไหมหน้าจอ เมื่อเสร็จทุกอย่างเราพอใจแล้วก่อนอย่าเพิ่งดึง อย่าไปดึงออก กดตรงนี้ก่อนครับ disconnect ปึ๊บ เรียบร้อย เสร็จดึงออกได้ 1 2 3 4 5 นี่มาแล้ว ทุกอย่างก็ปรับได้ตามสะดวก ปักอะตอมเวฟต่อไปได้เลย เอาสั้นๆแค่นี้ไปลองฝึกทำกันดู คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตามช่องนี้ด้วย ช่องเดิมหายไป โดนแฮ็กไม่น่าจะได้คืนมาแล้วล่ะ เริ่มทำกันใหม่ ฝากกดติดตาม ชวนเพื่อนมากดติดตาม แชร์ออกไป แชร์คลิป แชร์ช่อง กดไลค์ คอมเมนต์ อยากให้นำเสนอตัวไหนสาระเรื่องอะไรแนะนำกันไปได้ครับ วันนี้ผม Ace Vaper ลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ